ว่ารัฐบาลก็ยังไม่มีเงินขนาดนี้เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะปรับเงินเดือนร้อยละสิบเนี่ย ก็คงจะลุ้นลำบากหน่อยในช่วงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาดูว่าโครงสร้างบัญชีเงินเดือน เขาที่เขากำหนดเอาไว้เนี่ย ฐานเงินเดือนที่เขาเอามาจากโครงสร้างบัญชีเงินเดือนเดิมเนี่ย ใช่หรือไม่ ตรงนี้มันก็จะเห็นภาพชัดว่ามันคือ C อะไร แต่ตรงนี้ไม่ต้องอธิบายเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ถูกไหมฮะ แต่ก็จะบอกคร่าวๆ ตรงนี้ก็บอกได้ใช่ไหมครับ ว่ามันคือ ซี เก้า สองหมื่นสามพัน ตรงนี้ก็คือขั้นต่ำของ ซี สิบ ใช่ไหม แต่เราไม่ได้ใช้ ถามว่าเงินแหน่งเปลี่ยนไหม มันไม่เปลี่ยน มันเหมือนเดิมนะครับ นะฮะ ตรงนี้เราไม่ได้ใช้ ผมก็ไม่อยากจะพูดมากนะ แต่เดี๋ยวไปเปรียบเทียบตรงนั้นท่านจะเห็นเลยว่า บัญชีเงินเดือนทั้งสี่บัญชี มันมีเม็ดเงินที่ต่างกันแล้วนะ อนาคตข้างหน้า การปรับบัญชีเงินเดือนที่เมื่อกี้เคยพูดเนี่ย ไม่ใช่ปรับเหมือนกันแล้วนะ บางบัญชีอาจจะไม่ได้ปรับก็ได้ บางบัญชีอาจจะได้ปรับก็ได้นะ หรือได้ปรับเหมือนกันแต่ต่างกัน เงินที่ได้มานะฮะ ตรงนี้เราไม่พูด พูดน้อย เรามาดูบัญชีประเภทอำนวยการ เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเราเทียบกับผอ.กองเลขานุการคณะ เขาเนี่ยก็คือประเภทอำนวยการระดับต้น แล้วก็ผู้อำนวยการสำนักงานที่การบดีเราเทียบกับ ผอ.สำนักงานที่การ ผู้อำนวยการสำนักของกพเขาก็คือระดับสูงตรงนี้ ท่านเห็นตรงนี้พอจะบอกได้ อันนี้คือ ซี แปด ขั้นต้นถูกไหมครับ ซี แปด แล้วเงินเดือนเป็นขั้น ซี แปด เท่าไหร่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทใช่ไหมครับ ตอนนี้เขาเอา ห้าหมื่นห้าพัน นี่ก็ว่าเพดานมันขยายขึ้นไป ถูกไหมครับ ก็แปลว่าตอนนี้กพปรับตีค่าตำแหน่งค่างานของตำแหน่งนี้ใหม่ จากเดิมขั้นต่ำ หมื่นแปดพัน เนี่ย ไม่ใช่แล้ว จะตีเป็นขั้น สองหมื่นห้าพัน แล้วก็เพดานขั้นสูง ห้าหมื่นห้าพัน เพียงแต่ว่า หมื่นแปดพัน เนี่ยเป็นขั้นต่ำชั่วคราว นะ เขายังใช้อยู่นะทุกวันนี้ นะครับ ของ ซี เก้า ก็เช่นเดียวกัน เขาก็ปรับทั้งขั้นต่ำและขั้นสูง ขั้นสูงเนี่ย ห้าหมื่นเก้าพัน เท่ากับ สี่สิบ เพดานขยาย นะครับ ประเด็นก็คือว่า ตำแหน่งเหล่านี้ที่บอกว่าต้นกระสูงที่เป็นผอ.กองผอ.สำนักเนี่ย ต้องเป็นตำแหน่งที่แบ่งส่วนราชการถูกต้องตามกฎหมายใช่หรือไม่ ถึงจะลงตำแหน่งนี้ได้ คำตอบคือใช่ครับ ถ้าหากว่าหน่วยงานราชการไหนแบ่งส่วนยังไม่เป็นทางการข้างใน เวลา จะจะกินเงินเดือนไม่ใช่กินแค่นี้ฮะ ลงตรงนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นหลักตรงนี้เราก็จะมาใช้กับของข้าราชการมหาวิทยาลัยเช่นเดียวกันนะครับ ประเด็นก็คือตั้งคำถามอีกว่า ในกรณีที่เงินเดือนตัน นะฮะ สี่แปด สี่เก้า ที่เงินเดือนตัน ณ วันที่ปรับเข้าสู่แท่งใหม่ของกพเขาวันที่ สิบเอ็ด ถามว่า ทุกคนได้มีการเลื่อนเงินเดือนณวันที่ สิบเอ็ด ขยายเพดานเงินเดือนเลยหรือเปล่า คำตอบคือ ไม่ ก็ยังตันอยู่เหมือนเดิม และท่านก็ยิ้วไอ้ สองเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อไป ถึงแม้จะปรับเข้าสู่แท่งใหม่แล้ว ก็แปลว่าเงินตรงนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้ปรับนะ มหาลัยก็ไม่ต้องไปคำนวณเงิน เพราะฉะนั้นนะ เราก็จะนำหลักการของกพมาใช้เหมือนกันว่า ณ วันปรับเข้าสู่แท่ง ใครเงินเดือนตันยังอยู่เหมือนเดิม ถามว่าแล้วจะจะปรับเข้าเงินเดือนใหม่เมื่อไหร่ ก็วันเลื่อนเงินเดือนไงครับ เขาให้วันนั้น พอถึงวันที่หนึ่งเมษา ก็มาพิจารณาเลื่อนเงินเดือน แต่ยังไม่เลื่อนเป็นเปอร์เซ็นต์อีก ยังเลื่อนเป็นขั้น เพราะเขายังทำไม่ทัน ก็เลื่อนไปเลื่อนไป ถ้าสมมุติว่ายัง ยังเลื่อนขั้นอยู่ และยังเลื่อนเปอร์เซ็นต์ไม่ทัน เกิดปีหน้าใครเงินเดือนตันอีก ผมเชื่อว่าหลายท่านคงถามว่า ไอ้ สองเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่เราเคยได้รับเนี่ย มันยังติดมาอยู่ไหม พอเงินเดือนตันแล้วนึกถึงมันนะ พอไม่ตันเนี่ยก็ทิ้งมันไปเลย ถูกไหมครับ ยังอยู่เหมือนเดิมฮะ กพเขาก็ยืนยันว่า ถ้าหากท่านเงินเดือนตันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อพิจารณาผลงานแล้ว ไอ้ที่ท่านเคยได้รับ สองเปอร์เซ็นต์ สมัยก่อน สองเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ตามผลงานเนี่ย ก็ยังสามารถหิ้วไอ้ตรงนั้นต่อได้ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เคยได้รับอยู่ก็ยังได้รับเหมือนเดิม นะฮะ งั้นตรงนี้ของกพเองก็เมื่อปรับเข้าไปสู่ตรงนี้แล้ว ไปขยายเพดานเงินเดือนจริงๆเนี่ย ก็คือวันที่หนึ่งวันเลื่อนเงินเดือน นะครับ และถ้าเงินเดือนตันก็อยู่นั่น เงินตำแหน่งไม่เปลี่ยนนะฮะท่านเหมือนเดิม ถามว่าหลักเกณฑ์การเข้าสู่ตำแหน่งของกพเปลี่ยนหรือยัง เขายังใช้ของเดิมอยู่ เพราะตรงนี้ยังยังสร้างแนวทางให้ประเมิน ของเราเองเนี่ย เราก็อาจจะต้องใช้ของเดิมในช่วงแรก นะครับ จาก C นั้นเนี่ย เราก็บอกให้เปลี่ยนแปลงประเมินเลื่อนตำแหน่งไป จะใช้เกณฑ์ตรงไหนอะ ก็เกณฑ์ เจ็ดขีดแปด นั่นแหละ ประเมินเข้าสู่ตำแหน่ง ผอ.กองหรือเลขานุการคณะ น่าจะใช้ตรงนั้นไปก่อนนะครับ เช่นเดียวของกพเขา นะครับ ต้องเรียนท่านนิดหนึ่งว่า แล้วถามว่าต่อไปอนาคตข้างหน้าเนี่ย การเลื่อนเงินเดือนจะเป็นยังไง เขาก็บอกว่าเขาจะคิดไอ้ mid point ตรงนี้แหละครับ ของแต่ละบล็อก เงินเม็ดเงินก็จะเป็นของแต่ละบล็อก แต่ละบล็อกอย่างเงี้ย นะครับ เมื่อเป็นเม็ดเงินแต่ละบล็อกเนี่ยเขาบอกว่า พี วี midpoint ตรงนี้แล้วก็คิดเม็ดเงินตรงนี้ส่วนหนึ่งและเม็ดเงินข้างบนด้วย ตรงนี้เองก็ยังไม่ค่อยเคลียร์นักว่าเอาละถ้าคิด midpoint ตรงนี้แล้วนะแล้วเม็ดเงินที่จะเลื่อนเนี่ยก็ต้องตามเงินเดือนของคนที่มีสิทธิ์จะเลื่อนว่าคุณมีเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยนะฮะเม็ดเงินตรงนั้นประมาณเท่าไหร่ถ้าประมาณเท่าไหร่เนี่ยคนที่ประเมินผลงานสมมติสูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุด สองเปอร์เซ็นต์ มี สี่เปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เม็ดเงินจะต้องมาเฉลี่ยกันใช่ไหมคือไม่แน่ใจว่าคิดยากกว่าไอ้ขั้นหรือเปล่านะคิดไปคิดมาถ้าเกิดคิดแล้วผิดขึ้นมานะแหมรู้สึกว่าคนที่ที่จะได้ประโยชน์เนี่ยเขาก็มักจะเป็นคนละเอียดนะบางทีเป็นคนละเอียดมากพอเขานั่นปุ๊บเนี่ยเขาจะท้วงอาจารย์เจ้าหน้าที่ทันทีนะครับอันนี้เป็นของธรรมดานะอาจารย์เจ้าที่ก็ต้องดูให้ดีต้องพยายามคิดว่าพอถึงเวลาเวลาเราคิดไอ้ระบบการเลื่อนเงินเดือนใหม่ดูว่ามันน่าจะซับซ้อนมากขึ้นมากกว่าขั้นคิดเม็ดเงินให้มันถูกต้องและเวลาจ่าย สองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะจ่ายยังไงนะฮะจากเม็ดเงินเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กลุ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมกลุ่ม สี่เปอร์เซ็นต์ กลุ่ม สี่เปอร์เซ็นต์ จ่ายยังไงก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งเพราะนั้นเราก็ต้องดูระบบของกปมาเป็นฐานตรงนี้ก็อย่าเพิ่งคิดมากนะฮะเราก็ประเมินแบบขั้นไปก่อนนะครับเงินตำแหน่งไม่เกี่ยวนะครับเรามาดูตำแหน่งต่อไปของกพเขาท่านครับเห็นชัดเลยตรงนี้ปริญญาตรีเขาปรับลดเป็น เจ็ดพันเก้าร้อย แล้วก็เพดานสูงสุดคือ ซี ห้า ซี ห้า เต็มขั้นก็คือเท่านี้แหละครับเขาไม่ได้ขยายเพดานเงินเดือนแต่ตำแหน่งที่สูงขึ้นไประดับชำนาญการเชี่ยวชาญเชี่ยวเชี่ยวชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญแล้วก็ทรงคุณวุฒิท่านจะเห็นนะครับว่าตัวเลขอัตราเงินเดือนขั้นต่ำเนี่ยมันบ่งบอกถึง C ตรงนี้ก็คือ ซี หก ตรงนี้คือ C ซี แปด ใช่ไหมครับตรงนี้ก็คือ ซี เก้า ตรงนี้คือ ซี สิบ ถามว่า ซี หก เนี่ยเพดานสูงสุดเท่าไหร่และตรงนี้ ซี เจ็ด ใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าแม้มันเพดานมันเลย ซี เจ็ด ขึ้นไปอีก สามหมื่น กว่าก็แปลว่ากปเขาตีค่างานของตำแหน่งชำนาญการเนี่ยใหม่เขาคงคิดอย่างนี้นะครับว่าเมื่อเขาไม่ปรับยอดตรงนี้แล้วเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าใครไม่ดีเนี่ยยังพออยู่ได้เพราะเงินเดือนตามหลัก ถ้าถ้ามีศักยภาพจริงเนี่ยก็เพดานเงินเดือนก็จะขยายเป็น สามหมื่นหกพัน นะแต่ถ้าไม่มีผลงานต่อไปก็จะต่ำอีกถ้าไม่มีการเข้าสู่ตำแหน่ง ประเด็นสำคัญคือที่เขียนเชี่ยวชาญชำนาญการพิเศษชำนาญการเนี่ย มันมีตำแหน่งอย่างอื่นแฝงอยู่ตรงนี้ไหม คำตอบคือมีครับ ก็คือตำแหน่งที่ ไม่ได้เข้าสู่โดยผลงาน